สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับแหมสัปดาห์นี้เราจะมาว่าด้วยเรื่องของการถนอมอาหารนะครับไม่ต้องตกใจยังเป็นรายการเดิมอยู่
ครับ
นะฮะดูจากชื่อข้างหลังวิจัยไทยคิดนะครับเป็นรายการ
แน่นอนอยู่แล้วนะฮะ
ที่สร้างสรรค์โดยนะฮะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือว่าสกวและทีวีไทยแห่งนี้นะครับ
ครับผม
คุณเบสชอบทานขนมปังไหมขนมปังอบอ่ะ
ขนมปังอบประเภทเหมือนกับพวกเบเกอรี่มีไส้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
ถ้าพูดถึงไส้เนี่ยที่คนไทยนำมาประยุกต์หรือว่านำมา
ครับ
ใช้ในแบบของคนไทยก็มีเยอะแยะมากมายนะคุณน้ำพริกเผาหมูหยองสังขยาสารพัดไส้เลยนะครับแต่ที่สำคัญเวลาเจอเนี่ยมักจะอดใจไม่ไหวไง
ใช่ไหมฮะ ทานโอ้โห
ก็คือกวาดซื้อมาก่อนกลับบ้านมันทานสะดวกอะคุณ
ปั๊บ ถูกต้อง
ตอนเช้าๆตื่นขึ้นมาใช่ไหมครับทานก็สะดวกเก็บไว้ก็ได้
ทานกับกาแฟอย่างงี้โอ้โห
พกพาก็ง่ายใช่ไหมครับ
ใช่
แต่บางทีปัญหานี่คือกินไม่ทันสิฮะ
เพราะ
บางทีเผลอแป๊บเดียวครับ2 3 4 วันปุ๊บอ้าวทำไมเป็นสีเขียวล่ะ
รับ เอ้า นั่นไงมันขึ้นรา
<laughs> เออ
นึกออกไหมฮะอายุการเก็บเนี่ยมันจะสั้นมาก
โอ้ย นั่นน่ะสิครับ
3 4 5 วันเต็มที่แหละ
อืม
แต่ตอนนี้ครับเรามีการวิจัยที่สามารถที่จะยืดอายุ
ครับ
ของพวกขนมปังพวกนี้
จริงหรือเปล่า
โดยเฉพาะไส้ข้างในนะฮะแทนที่จะ 3-4 วันแล้วขึ้นราแล้วมีกลิ่นบ้างอะไรบ้างนะฮะตอนนี้ได้ถึงประมาณ 10 วัน
แต่ยังไงก็แล้วแต่วันนี้มีข้อมูลเรื่องนี้มาฝากกันน่าสนใจมากๆวันนี้ครับผมได้รับเกียรตินะครับจากผู้เชี่ยวชาญจากภาควิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารนะครับจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนั่นเองนั่นคือรองศาสตราจารย์ดร.จารุณีโลกสุวรรณครับ
ครับครับ สวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติรายการเรานะครับอาจารย์จารุณีนะครับ
โอ้โห และเช่นเคยนะครับก็ยังมีผู้ชมจากทางบ้าน
ครับผมวันนี้
มาอีกแล้ว
น้องๆมาจากไหน
มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตครับ
อ่ะนะครับครอบครัวที่จะมาแข่งขันกับเราสองครอบครัวเป็นใครเชิญครับ
วิจัยไทยคิดวันนี้นำเสนอเรื่องยืดไส้อายุขนมอบ ผู้เข้าแข่งขันทีมแรกคือทีมแซนกิฟนำทีมโดยพี่แซนและน้องกิฟมาดูกันครับว่าแซนกิฟมีการเตรียมความพร้อมกันอย่างไรกันบ้างครับ
ว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่าถ้าเปิดแล้วให้บริโภคให้หมดภายในวันเดียว ให้หลีกเลี่ยงเก็บในแสงแดดเนี่ยมีอุณหภูมิบอกทุกอย่าง
อ๋อ อ๋อเออแต่ว่าเนาะวันนี้อากาศร้อนด้วยเนาะ
ซองนี้เขาก็บอก ทีมแซนกิฟสู้
มาถึงคู่ต่อสู้ของแซนกิฟกันบ้างครับ นั่นคือทีมสายฝนนำทีมโดยพี่อิดและน้องเอก ทั้งคู่มีการเตรียมความพร้อมกันอย่างไรกันบ้าง ไปชมกันเลย
นี่มันมีวันหมดอายุด้วยดูดิ
เออใช่ดูว่าหมดอายุหรือยัง
อันเนี้ย เอออันนี้มันหมดแล้วไง
โอ
ใช่ป่ะ
้
เออดูดิ
ทีมสายฝนสู้
เอาละครับเรามาต้อนรับทีมแรกครับทีมแซนกิฟครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่รายการวิจัยไทยคิดอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับเราจะพูดถึงการถนอมอาหารโดยเฉพาะขนมปังไส้เราสังเกตไหมเวลาเราซื้อมาเนี่ยมันจะมีอายุการเก็บ
สวัสดีค่ะ ก็
ที่ค่อนข้างสั้น
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนั้นมีเป็นปัญหาสำหรับเราหรือเปล่า
นี่เลยประสบการณ์ตรง
เป็น
ยังไง
เคยกินขนมปังขึ้นราด้วยค่ะคือไม่รู้เพราะว่าเป็นขนมปังโฮลวีตไงคะแล้วเขาก็จะมีธัญพืชอยู่ข้างบน แล้วเราไม่รู้ว่ามันคือเชื้อรากินเข้าไปแล้วถึงได้รู้ว่ามันเปรี้ยวมันไม่ใช่ <laughs> แล้วก็เข้าโรงพยาบาลไปเลยค่ะคือท้องเสียอย่างรุนแรงเลยค่ะ
ก็เป็นประสบการณ์โดยตรงซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมีวิธีการยืดอาหารให้มัน เก็บยาวขึ้น
ค่ะ
นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับทีมแสนกิฟครับ
ขอบคุณค่ะ
มาถึงทีมสายฝนฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการถนอมอาหารโดยเฉพาะขนมปังที่มีไส้ชอบทานขนมปังโดยส่วนตัวหรือเปล่าฮะ
ชอบครับส่วนตัวชอบ
แบบไหนยังไงครับ
ชอบแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบสำเร็จรูปมากกว่าแบบเร็วๆ
ยังไงเป็นยังไงสำเร็จรูปเป็นยังไง
ก็แบบที่ขายตามร้านสะดวกซื้ออะครับเดินเข้าไปแล้วก็คือแบบเวลารีบๆก็ขนมปังก่อนแล้วกัน
อ๋อไส้เผือกไส้อะไรก็ไป
เราไม่ต้องมา
ประทังความหิว
เราไม่ต้องมาทาเอง
ครับ
แล้ววิธีการเก็บขนมปังเหล่านี้ล่ะครับ
ก็แช่ตู้เย็นอย่างเงี้ยครับ
ถ้าเรายืดอายุของมันได้เนี่ยมันจะดีหรือเปล่า
โอ้โฮก็คงดีขึ้นเยอะเลยครับ เก็บได้นาน
เรื่องราวที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็น่าจะช่วยชีวิตของคุณดีขึ้นนะครับเพราะจะช่วยให้อาหารของเรานั้นอยู่นานขึ้นพวกคุณก็จะมีทางเลือกในการซื้อของได้ง่ายขึ้นถูกต้องไหมครับเอาละฮะตอนนี้เราไปรู้จักนะฮะกับการเสื่อมเสียของอาหารกันนิดนึงนะครับว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรครับเชิญครับ
ค่ะ
การเสื่อมเสียของอาหารโดยส่วนใหญ่เกิดจากการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรีย ยีสต์ และรา ขึ้นอยู่กับส่วนประกอบที่มีอยู่ในอาหารชนิดนั้นๆ อย่างไส้ขนมอบที่มีหลายชนิด เช่น ไส้เผือก สังขยา ถั่ว หมูหยอง ซึ่งจัดเป็นอาหารที่มีความชื้นปานกลาง ทำให้เชื้อจุลินทรีย์สามารถเจริญเติบโตได้ดี จึงมีอายุการเก็บรักษาสั้น ในทางอุตสาหกรรมอาหารจะมีการควบคุมค่า water activity หรือ AW ในอาหาร เพื่อยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ ค่า water activity เป็นค่าที่แสดงถึงปริมาณของน้ำอิสระในอาหาร ที่จุลินทรีย์สามารถนำไปใช้ในการเจริญเติบโต และมีส่วนเกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาทางเคมีที่เกิดขึ้นในอาหาร ตัวอย่างเช่น แบคทีเรียเกือบทุกชนิดไม่สามารถเจริญเติบโตได้ที่ค่า water activity ต่ำกว่า 0.91 ยีสต์จะไม่เจริญเติบโตที่ค่า water activity ต่ำกว่า 0.88 และราส่วนใหญ่จะไม่เจริญเติบโตที่ค่า water activity ต่ำกว่า 0.8 ดังนั้นวิธีการควบคุมค่า water activity จึงเป็นวิธีที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในอุตสาหกรรมอาหาร เพื่อป้องกันการเสื่อมเสียและยืดอายุการเก็บรักษาผลิตภัณฑ์อาหารค่ะ
นะคือข้อมูลของ การเสื่อมเสียของอาหารนะครับ ซึ่งเรามีคำถามเพิ่มเติมนะครับให้กับอาจารย์จารุณีด้วยนะครับ
เชื่อว่าหลายคนน่าจะเกิดความสงสัยสักเล็กน้อยนะครับว่าคำว่า water activity ที่พูดถึงเมื่อสักครู่นี้จริงๆแล้วเนี่ยฟังดูเข้าใจยากมากเลยครับอาจารย์มันคืออะไรครับ
จริงๆ water activity ก็คือปริมาณน้ำอิสระที่มีอยู่ในอาหาร ซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งของปริมาณน้ำทั้งหมดในอาหาร
อืม
เพียงแต่ว่าน้ำส่วนนี้น่ะจะเป็นส่วนที่จุลินทรีย์สามารถเอามาใช้ในการเจริญเติบโตได้ ซึ่งเราจะวัดได้2แบบก็คือถ้าเป็นความชื้นก็จะเป็นการวัดปริมาณน้ำทั้งหมด
ครับผม อืม
แต่ถ้าออกมาเป็นวัดเป็นค่า water activity ก็จะเป็นแค่
ครับ
ปริมาณน้ำอิสระที่เชื้อจุลินทรีย์สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้
เติบโตได้ใช่ไหมครับบางทีพูดแล้วอาจจะฟังดูแล้วเข้าใจยากนิดหนึ่งครับอาจารย์เห็นบอกว่ามีการเตรียมของมาสาธิตใช่ไหมครับให้เราเข้าใจง่ายขึ้นด้วย
ค่ะ ค่า water activity ปกติจะมีสเกลตั้งแต่ 0 ถึง 1 ใช่ค่ะ
เท่านั้นเองเหรอครับ
อย่างถ้าความชื้นสเกลก็จะเป็น 0 ถึง 100% ค่ะแต่ของ water activity ก็จะเป็น 0 ถึง 1 นี้ในกรณีอย่างเช่นน้ำ กลั่นบริสุทธิ์จะมีค่า water activity เท่ากับ 1 นะฮะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเติมหรือนำไปผสมกับส่วนของอาหารต่างๆน้ำบางส่วนเนี่ยจะถูก
อืม ครับ
ส่วนประกอบของอาหารเนี่ยยึดเกาะเอาไว้ เพราะฉะนั้นความอิสระของมันก็จะลดน้อยลง อย่างน้ำอิสระอย่างกรณีนี้จะเห็นว่าเราไม่สามารถเทออกมาได้ คือความอิสระของมันก็จะหายไป
อ๋อ อย่างอันนี้อิสระเลยเต็มที่
คือเราสามารถเทได้
<chuckles>
เดี๋ยวผมมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับรวมถึงผู้เข้าแข่งขันด้วยนะครับตั้งใจฟังนะครับ โดยทั่วไปนะครับเราจะสามารถแบ่งอาหารเป็น3กลุ่มด้วยกันนะครับตามความชื้น คือ 1. อาหารที่มีความชื้นต่ำ อาหารในกลุ่มนี้นะครับจะมีความชื้นต่ำกว่า 15% และมีปริมาณน้ำอิสระต่ำกว่า 0.6 2. อาหารที่มีความชื้นปานกลาง อาหารกลุ่มนี้จะมีความชื้นระหว่าง 15-50% และมีปริมาณน้ำอิสระระหว่าง 0.6 ถึง 0.8 และประเภทที่ 3 นะครับ คืออาหารที่มีความชื้นสูง อาหารในกลุ่มนี้นะครับจะมีความชื้นมากกว่า 50% และมีปริมาณน้ำอิสระสูงกว่า 9 เข้าใจนะครับคำถามที่ 1 10 คะแนนนะครับจึงถามว่า อาหารชนิดใดอยู่ในกลุ่มอาหารที่มีความชื้นปานกลาง 1. น้ำผึ้ง 2. คุกกี้หรือ 3. ผักผลไม้สด 1 นาทีครับ พร้อมนะ
ค่ะ
ค่ะ
1 นาทีเชิญครับ
คือตอนแรกเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นน้ำผึ้งเพราะว่าเห็นว่ามันยังมีความแบบเป็นของเหลวแล้วมันก็ยังหนืดแต่ว่าพี่แซนเนี่ยบอกว่าเขาถามในเรื่องของความชื้น
ความชื้น
เออ
คือเข้าใจว่าพอผักผลไม้สดเนี่ยข้างในมันคือน้ำทั้งหมดไงคะ เข้าใจว่าอย่างนั้นสมมติเราเอามาคั้นมาบีบทั้งหมดออกมาเป็นน้ำแล้วก็เป็นน้ำใสๆแต่น้ำผึ้งเนี่ยมันจะข้นๆเหนียวๆ เหมือนที่อาจารย์เขาสาธิตเมื่อกี้ค่ะเขาบอกว่าในนั้นน่ะมีค่า AW น้อยกว่า อันแรกอันนั้น มันเหนียวกว่าอันที่เป็นเยลลี่สีแดงๆอะค่ะก็เลยเอามาเนี่ยแหละค่ะรวมกัน
อันที่เป็นเยลลี่อะค่ะ
คือเราสนใจความชื้นครับทีนี้เขาถามว่าอาหารกลุ่มที่มีความชื้นปานกลางอะครับก็คือดูเฉพาะความชื้นเนี่ยเกิดจากน้ำใช่ไหมครับเราไม่ดูว่าความหนืดมันเป็นยังไง เราดูว่าปริมาณอาหารอันไหนเนี่ยมีน้ำมากกว่ามีน้ำอยู่ในระดับปานกลางซึ่งจาก choice เนี่ยนะครับก็คือน้ำผึ้งเนี่ยดูจะมีน่าจะมีส่วนประกอบของน้ำมากแล้วก็คุกกี้เนี่ยมันดูเป็นของแข็ง น่าจะมีส่วนประกอบของน้ำอยู่น้อยส่วนผักผลไม้เนี่ยคิดว่าทุกคนเคยจะกินผักก็รู้สึกว่ามันมีน้ำอยู่เวลาไปผัดผักอะไรเงี้ยก็จะมีน้ำออกมาใช่ไหมครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นผักผลไม้ที่มีน้ำหรือความชื้นปานกลางครับ
ขอบคุณครับคุณเบสครับ
เดี๋ยวขอให้น้องๆให้คะแนนกันก่อนเลยดีกว่าว่า5คะแนนแรกเป็นคะแนนอุ่นใจนี้จะเป็นของทีมไหนนะครับเมื่อกี้ฟังกันแล้วใช่ไหมครับสำหรับเหตุผลของแต่ละทีมนับ1 2 3ยกป้ายครับ และสำหรับคะแนนรอบนี้ครับ27 เสียงที่เดียวนะครับเป็นของแซนกิฟนะครับและอีก13 เสียงสำหรับทีมสายฝนเพราะฉะนั้นนะครับสาวๆเอาไปก่อน5คะแนนเลยครับ
แต่คำตอบนะเซจะถูกหรือเปล่านะครับทั้งสองทีมตอบเหมือนกันฮะตอบว่าผักผลไม้สดนะครับคำถามที่เราถามว่าอาหารชนิดใดอยู่ในกลุ่มอาหารที่มีความชื้นปานกลาง และคำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้คือ น้ำผึ้งครับเพราะฉะนั้นคุณตอบผิดเลยนะฮะไม่ใช่ผักและผลไม้สดนะครับน้ำผึ้งคือคำตอบที่ถูกต้องนะครับ สงสัยเลยเสียว่าทำไมอาจารย์ต้องให้ความกระจ่างเรานิดนึงแล้วล่ะครับอาจารย์ครับ
งั้นก็ต้องกลับมาที่ตรงจุดนี้ ตรงอันเนี้ยที่อาจารย์บอกว่ามีปริมาณน้ำเท่ากันคือความชื้นเท่ากัน เพราะฉะนั้นการที่คุณจะมองเห็นแค่ว่ามันเหนืดหรือมันไม่ไหลหรืออะไรก็คือความชื้นน้อยไม่ใช่นะฮะ ซึ่งวิธีการหาความชื้นที่ง่ายที่สุดก็คือคุณชั่งตัวอย่างเสร็จแล้วคุณเอาไปอบ ที่อุณหภูมิ100ซึ่งเป็นจุดที่น้ำเดือดระเหยไปแล้วเอากลับมาชั่งใหม่น้ำหนักที่หายไปก็คือความชื้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณเอาทั้งสองแก้วนี้ไป อบ นำมาคำนวณหาน้ำหนักที่หายไปจะพบว่าเท่ากันเพราะมีปริมาณความชื้นเท่ากัน
อาจารย์ท่านน้ำผึ้งก็อยู่ในความชื้นระดับปานกลางเหรอครับ
ใช่ค่ะเมื่อไปวิเคราะห์แล้วมันจะอยู่ในช่วง 15 ถึง 50%
ถึง 50% แล้วอย่างอื่นล่ะคุกกี้ล่ะครับอาจารย์
คุกกี้จะเห็นชัดว่ามันจะแห้งเพราะฉะนั้นเมื่อไปยังไงคือเมื่อไปคำนวณหรือวิเคราะห์ตรวจหาความชื้นมันจะน้อยกว่า 10 อยู่แล้ว
ก็คือต่ำแน่นอนนะฮะแล้วอย่างผักและผลไม้สดล่ะครับ
ค่ะ ผักและผลไม้เนี่ยก็คือยกตัวอย่างตรงนี้ น้ำในผักผลไม้ส่วนใหญ่จะถูก เกาะหรือยึดเหนี่ยวอยู่ในโครงสร้างของน้ำในผักเพราะฉะนั้นปริมาณของน้ำในผักผลไม้โดยธรรมชาติแล้วจะมาก เพราะฉะนั้นจึงจัดอยู่ในกลุ่มของพวกที่ความชื้นสูง
เรายังคงพูดคุยกันในเรื่องของการยืดอายุนะฮะไส้ขนมอบนะซึ่งเราก็ทราบข้อมูลกันแล้วนะครับว่าจุลินทรีย์เป็นสาเหตุสำคัญนะครับที่ทำให้อาหารของเรานั้นเสียเร็วเพราะฉะนั้นคำถามที่2ของเรา จึงถามว่า ไส้ขนมส่วนใหญ่นะครับจะเกิดการเสื่อมเสียจากจุลินทรีย์ชนิดใดมากที่สุด 1. ปรสิต 2. แบคทีเรีย 3. ยีสต์และรา1 นาทีครับพร้อม คุณหมอ
ครับ
เชิญครับ
ก็คิดว่าปกติเวลาเราเห็นพวกขนมปังเสียอะไรเงี้ยครับเรามักจะเห็นเป็นรามากกว่าเพราะแบคทีเรียเราก็อาจจะมองไม่เห็นจากด้วยตาเปล่าด้วยแล้วก็เชื้อราเนี่ยใช้ค่า water activity ที่น้อยกว่าของแบคทีเรีย
คือ 0.7
0.7 ก็คือของแบคทีเรียให้ 0.9 ครับ
ครับ
ก็เลยคิดว่า ราเนี่ยต้องการปริมาณน้ำอิสระน้อยกว่าในการที่จะเจริญเติบโต ก็คือมีโอกาสที่จะเติบโตได้เร็วกว่า
จะเติบโตได้ง่ายได้เร็วกว่า
คือยีสต์กะลา มันจะเป็นส่วนผสมในตัวขนมปังเวลาเราทำขนมปังเราใส่ยีสต์ลงไปที่ตัวขนมปังแต่เราไม่ได้ใส่ที่ไส้
ใช่เพราะว่าอย่างที่เล่าให้ฟังว่าตอนที่พี่แซนเคยกินขนมปังโฮลวีตอะค่ะคือขนมปังนั้นมันเป็นขนมปังแผ่นที่ไม่มีไส้แต่ว่ามันขึ้นราค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยคิดว่าตัวราเนี่ยน่าจะมาที่ตัวขนมปังมากกว่า
ใช่ แล้วก็ในส่วนของแบคทีเรียเนี่ยก็คือเป็นเชื้อโรคชนิดหนึ่งที่ทำให้เกิดการบูดข้าวก็บูดได้เหมือนกันข้าวไม่มียีสต์และข้าวก็ไม่ขึ้นรา ก็เลยเอามาคิดรวมๆกันคิดว่า
น่าจะเป็น
มั่นใจมากเลยค่ะ
ข้อนี้ค่ะ
แบคทีเรียค่ะ
แบคทีเรียค่ะ
คุณเบสฮะทั้งสองทีมวิเคราะห์มีเหตุมีผลมากเลยนะครับไม่รู้จะไปทางไหนละ
เอาละครับตอนนี้มาฟังกันบ้างนะครับว่าน้องๆแต่ละคนนะครับเขาจะโหวตให้กับทีมไหนนะครับ1 2 3ยกครับ27 เสียงทีเดียวครับสำหรับทีมแซนกิฟนะครับและ13 เสียงสำหรับสายฝนเพราะฉะนั้นสาวๆอีก5คะแนนครับ
สายฝนท่าทางไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ละที่สำคัญตอบไม่เหมือนกันอีกตรงนี้คำตอบที่ถูกต้อง คือ10 คะแนนนี้เราจะให้กับ คุณหมอและนักกอล์ฟครับยีสต์และราครับ โอ้โห โอ้โห แม่ต้องขอความกระจ่างจากอาจารย์นิดนึงครับว่าทำไมถึงเป็นยีสต์และราครับ
ไส้ขนม ต่างๆหรือว่าแม้กระทั่งขนมปัง ก็จะจัดเป็นอาหารที่อยู่ในกลุ่มที่มีความชื้นปานกลางเพราะฉะนั้นอาหารประเภทนี้เชื้อยีสต์และรา จึงชอบที่จะเจริญ เมื่อเทียบกับแบคทีเรีย
ขอบคุณอาจารย์จารุมีมากๆเลยนะครับสำหรับข้อมูลนะครับตอนนี้ทั้งสองทีมมีคะแนนเท่ากัน10 คะแนนครับ เราจะพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อกับวิจัยไทยคิดสักครู่เดียวครับ
งานวิจัยนี้ได้ศึกษาหาวิธีการลดค่า water activity หรือค่าปริมาณของน้ำอิสระ ในระดับที่จุลินทรีย์เจริญเติบโตได้ช้าที่สุด โดยใช้ฟรักโตสร่วมกับกลีเซอรอลซึ่งเป็นสารคงความชื้น และใช้วานิลิน ซึ่งเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ เพื่อศึกษาฤทธิ์ในการยับยั้งจุลินทรีย์ จากผลการวิจัยพบว่า อุณหภูมิ เวลาที่ใช้ และอัตราส่วนผสมต่างๆ ล้วนมีผลต่อค่า water activity จากการสุ่มตรวจเชื้อจุลินทรีย์ในระหว่างวันที่ 1 3 5 7 และ 10 เพื่อหาช่วงเวลาการยืดอายุการเก็บรักษาที่นานที่สุด พบว่าวานิลินทุกความเข้มข้น สามารถยับยั้งเชื้อยีสต์และราได้ โดยพิจารณาจากปริมาณเชื้อจุลินทรีย์ซึ่งไม่เกินค่ามาตรฐานที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กำหนด นอกจากนี้ยังมีการทดสอบทางประสาทสัมผัสจากผู้ทดสอบทั่วไปในด้านสี กลิ่น รสชาติ เนื้อสัมผัส และความชอบโดยรวมทำให้นักวิจัยพบสูตรที่เหมาะสมในการยืดอายุไส้ขนมอบได้นานถึง 10 วัน และเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภค
และตอนนี้นะครับผมอยู่กับตัวแทนนะครับจากโครงการอุตสาหกรรมและวิจัยสำหรับปริญญาตรีนะครับหรือโครงการ IR Push นั่นเองนะครับของสกวครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิตตาภาสีม่วงกลางนะคะ มาจากภาควิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
วันนี้จะมาเล่าถึงเรื่องอะไรดีครับ
เวลาเราจะยืดอายุการเก็บผลิตภัณฑ์ของไส้ขนมอบต่างๆนะคะ จะทำอย่างไร จะได้เก็บจาก 3 วันเป็น 10 วันได้อะค่ะ
ครับเริ่มเลยฮะยังไงมีอะไรข้างหน้านี้มีอะไรฮะผมเห็นตรงนี้คือ นี่คืออะไรฮะ
ค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆนะคะ เริ่มจากตัวนี้ก็คือน้ำตาลทรายปกตินะคะ คือผลิตภัณฑ์ไส้ขนมอบเขาจะใช้น้ำตาลทรายกันอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ส่วนตัวนี้คือกลีเซอรอลและฟรักโตสนะคะ ซึ่งมีผลในการลด AW ค่ะ ส่วนตัวนี้คือน้ำมันพืชนะคะ และตัวนี้ก็คือวานิลิน เป็นสารที่ใช้ยับยั้งจุลินทรีย์นะคะ ซึ่งเป็นสารจากธรรมชาติค่ะ
แล้วนี่แหละครับ
ดินน้ำมัน
ไม่ใช่ค่ะ
หล่อเล่น
สองตัวนี้นะคะเป็นตัวอย่างที่เรานำส่วนผสมต่างๆผสมกันแล้วก็เป็นไส้เผือกตัวนี้ค่ะ
ซึ่งทั้งสองชนิดนี้คือมีการผ่านการผสมตรงนี้แล้วถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นอายุการใช้งานก็จะยืดขึ้นอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
10จาก3วัน4วันก็เป็น10วัน
ถูกต้องค่ะ
ชิมได้ไหมฮะ
ชิมได้ค่ะ
มีช้อนนะครับชิมไหม
ชิมเลยชิมเลย
ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือผู้ประกอบการเบเกอรี่นะคะ จะไม่สามารถนำสินค้าเขาไปจำหน่ายยังต่างจังหวัดได้เพราะมีอายุการเก็บแค่ 3 วัน ถ้าเขาจะส่งไปไกลๆอย่างเงี้ยแล้วเขาต้องใช้รถที่มีควบคุมอุณหภูมิก็จะสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็คิดงานวิจัยนี้ขึ้นมาเพื่อจะยืดอายุการเก็บของเขาให้ส่งไปต่างจังหวัดได้ค่ะ
โหถ้าได้10 วันนี่แบบข้ามทวีปได้เลยนะ
ขนาดนั้นคุณ
อ๋อ
เฮ้ยแต่อันนี้ก็อร่อยนะ
อร่อยกว่าไหมคะ
ผมชอบนี้กว่านะ
ไม่หวานจนเกินไปอะค่ะ
อืม เผือกมันต้องหอม
ใช่ไหม ถ้ามันแตกต่างกันยังไงครับสองอันนี้
คือเป็นอัตราส่วนของกลีเซอรอลและฟรักโตสที่ต่างกันนะคะ
ครับผม
ครับผม
ก็คือถ้าเกิดกลีเซอรอลถ้าใส่ในปริมาณที่มากมันจะทำให้ผลิตภัณฑ์รสขมค่ะ มีรสชาติขม รู้สึกถึงความขมไหมคะ
ใช่อันแรกขม
อัน
อันไหน
ค่ะ
แรกเนี่ยอันเนี้ย
คะขม
อันแรกขม
ถูกแล้วปริมาณมากปริมาณน้อยเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับ
ถ้าเกิดใส่ในปริมาณที่มากมันก็จะลดค่า AW ได้มาก แต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดคือมันจะมีความขมใช่ไหมคะ คือกลีเซอรอลมันมีความขม ดังนั้นผู้บริโภคจึงไม่ยอมรับอะค่ะ
นี่คือสองตัวอย่างแล้วตรงนี้นะครับนี่มีการนำไปใช้จริงยังไงครับอธิบายเลยครับ
ค่ะ นี่ลองนำมาใช้ในขนมปังจริงๆนะคะ ให้ลองชิมดูได้เลยค่ะ
เพราะฉะนั้น นี่บ่งบอกแล้วนะครับว่าการวิจัยครั้งนี้เราสามารถที่จะยืดอายุนะฮะของขนมปังอบนี้นะครับมีไส้เนี่ย
อืม
จาก3วัน4วันเนี่ยถึง10วันได้โดยที่ผู้บริโภคยอมรับได้รสชาติก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะนี่ก็คือผลงานการวิจัยนะฮะของนักศึกษาปริญญาตรีนะครับในโครงการอายาพุสของสกวนะครับซึ่งวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับน้องจิตตาภามากๆเลยนะครับขอบคุณครับน้องจิตตาภาครับ
ขอบคุณครับ
เนี่ยเก่งเอาปรบมือให้น้องเขาหน่อยโอ้โห นะฮะ เอามาใช้งานจริงน้องๆปรบมือดังอย่างนี้ มีขนมปังให้ไหม
ไม่ดู หน้าสิท่าทางหิวนะเนี่ย
รับหน่อยไหมครับ
นะครับ วันนี้ใจดีนะครับเรามีขนมปังมาให้น้องๆด้วยนะครับทั้ง40ท่านเลย
นะครับ เราประจำที่เข้าสู่คำถามที่3เลยนะครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณครับเชิญครับ
มาถึงคำถามสุดท้ายคำถามนี้จะชี้นะครับว่าใครจะเป็น แชมป์ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับทั้งสองทีมมีคะแนนเสมอกันอยู่ที่10คะแนนนะครับใครตอบถูกในข้อนี้ น่าจะเป็นผู้ชนะไปเลย ถูกต้องไหมฮะ คำถามสุดท้าย ถามว่า น้ำตาลฟรักโตสนะครับมีคุณสมบัติใดในการชะลอการเสื่อมเสียของอาหารครับ 1. กำจัดน้ำอิสระ 2. ทำให้อาหารนั้นแห้งหรือ 3. ทำลายเชื้อจุลินทรีย์โดยตรง 1 นาทีครับ ทั้งสองทีมนะฮะที่ผมบอกไปนะครับว่าคะแนนจากน้องๆอาจจะไม่มีผลในกรณีเดียวคือตอบไม่เหมือนกัน แต่ตอนนี้ตอบเหมือนคะแนนจากน้องๆจะมีผลเป็นอย่างยิ่ง เอาละครับตอบข้อที่1ตอบว่ากำจัดน้ำอิสระนะครับ1นาทีเชิญครับ
ค่ะก็จากข้อมูลที่ฟังมาตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะคะที่อาจารย์อธิบายอาจารย์จะเน้นพูดถึงเรื่องของน้ำอิสระค่ะค่า AW ซึ่งก็อธิบายมาตลอดว่ามันเป็นส่วนสำคัญมากที่เกี่ยวกับการชะลอการเสื่อมเสียของอาหาร
ก็ที่อาจารย์ได้พูดไว้นะครับก็คือการที่อาหารจะเสียเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำอิสระ นะครับก็คือค่า AW นั่นเองทีนี้จากการที่อาจารย์ได้อธิบายตะกี้ครับมีส่วนประกอบน้ำตาลฟรักโตสมีกลีเซอรอล แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือวานิลีนนะครับก็คือ ส่วนของฟรักโตสกับกลีเซอรอลเนี่ยเอาไว้ ช่วยกำจัดค่าน้ำอิสระก็คือลดค่า AW ส่วนวานิลีนเอาไว้กำจัดยับยั้งการเติบโตของพวกจุลินทรีย์ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นกำจัดน้ำอิสระครับผม
คุณเบสครับ
อ่ะก่อนที่จะไปโหวตกันนะครับถามหน่อยแล้วกันข้างๆผมเลย
น่าจะเป็นข้อ3ค่ะทำลายจุลินทรีย์โดยตรงอะค่ะ
อ๋อนี่คิดต่าง
ใช่ค่ะ
เหตุผลคือเพราะอะไรครับ
คือคิดว่าที่ทางเขาเลือกน้ำตาลฟรักโตสเนี่ยค่ะคือมันน่าจะแบบมีสารบางชนิดที่มันช่วยทำลายเชื้อจุลินทรีย์ค่ะ
นั่นคือคำตอบของน้องเจนะฮะแต่ว่าตอนนี้ครับให้อาจารย์เฉลยก่อนดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาตัดสินนะครับว่าน้องๆเขาจะเลือกใครกันแน่คุณทิม
มาดูเฉลยกันก่อนเลยนะครับคำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้ ก็คือ กำจัดน้ำอิสระนั่นเองนะครับตอบถูกทั้งสองทีมนะครับ คะแนนตอนนี้ครับทั้งสองทีมมีเท่ากันอยู่ที่25คะแนนนะครับถ้าทีมไหนได้คะแนนจากน้องๆ ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะในวันนี้เลยนะครับ
เอาที่เราชื่นชอบนะครับว่าชอบคำตอบและเหตุผลของทีมไหนเป็นพิเศษสำหรับข้อนี้นะครับเอาละครับมีคำตอบในใจหรือยังมีแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วนับ1 2 3ยกป้ายเลยครับ สำหรับข้อนี้นะครับ 12 เสียงครับสำหรับทีม แซนกิฟนะครับ 28 เสียงสำหรับสายฝนครับ เพราะฉะนั้นสายฝนครับ คุณได้ตามความเรียกร้องนะครับ
โอ้5คะแนนสุดท้ายนะฮะได้จากน้องๆนะครับนั่นทำให้ทีมสายฝนเป็นผู้ชนะในการแข่งขันนะครับอาจารย์จารุณีครับอาจจะต้องช่วยอธิบายนิดนึงครับว่าทำไมข้อนี้เป็นการกำจัดน้ำอิสระครับ
ค่ะคือน้ำตาลโดยทั่วไปไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลฟาสโตสน่ะมันมีสมบัติอยู่อันหนึ่งก็คือสามารถที่จะดูดความชื้นได้ซึ่งคุณจะสังเกตได้จากในบ้านก็คือเวลาคุณซื้อน้ำตาลทรายมาแล้วถ้าทิ้งไว้ไม่เก็บให้ดีนะจะเห็นลักษณะมันเยิ้มนั่นคือสมบัติของมันนะเพราะฉะนั้นในกรณีใส่ลงไปในอาหารเนี่ยเราก็จะอาศัยสมบัติตัวนี้ของมันเนี่ยมาดึงเอาน้ำอิสระไป มันก็จะเกาะยึดแน่นกับน้ำอิสระทำให้เชื้อจุลินทรีย์ไม่สามารถที่เอาไปใช้ในการเจริญเติบโตได้ก็จะเป็นการช่วยยืดอายุของไส้ขนมอบได้
ครับผมต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับทีมผู้ชนะด้วยนะครับทีมสายฝนเดี๋ยวเชิญทุกท่านข้างหน้าเลยครับมา คุณผู้ชมครับนี่ก็คือโครงการดีๆอีกหนึ่งโครงการนะครับจากสกวนะครับโครงการอายาพุสนะฮะที่ให้นักศึกษานะในชั้นปริญญาตรีเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปนะครับไปศึกษาไปวิจัยนะครับให้กับผู้ประกอบการซึ่งเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการและผู้บริโภคโดยตรงเลยนะครับเรียกได้ว่านะเป็นการฝึกปรือนักศึกษาตั้งแต่ยังเรียนอยู่เลยนะครับยังไม่ทันจบเรียนอยู่ก็สามารถที่จะแก้ปัญหาใหญ่ๆได้แล้วสำหรับผู้ประกอบการนะครับก็เป็นโครงการดีๆอีกหนึ่งโครงการด้วยนะครับ
ครับ สุดยอดมากนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับอาจารย์จารุณีนะครับที่ให้ความรู้กับเราในวันนี้ครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์ครับ และขอแสดงความยินดีให้กับทีมสายฝนและขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผู้เข้าแข่งขันทุกท่านครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
น้องๆจาก
มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตครับ สำหรับวันนี้ครับมีคำถามมาให้ร่วมสนุกกันประจำสัปดาห์เช่นเคยนะครับเราถามคุณเลยนะครับง่ายๆมากว่าสารวานิลลินเนี่ยมีคุณสมบัติเด่นในเรื่องใดครับระหว่างข้อที่1ครับยับยั้งเชื้อราหรือข้อที่2เพิ่มความหวานโอ้ง่ายมากเลยส่งกันเข้ามานะครับเรามี5รางวัลครับเป็นเสื้อยืดจากรายการวิจัยไทยคิดพร้อมที่จะมอบให้ส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
สมัครกันเข้ามานะครับเข้ามาเล่นเกมกับเราสนุกๆนะอย่างที่ทั้ง4ท่านสมัครกันเข้ามานะครับโอ้โหดูรายการของเราปั๊บเขียนจดหมายมาเลยให้อยากเข้ามาเล่นใช่ไหมฮะ
ตื่นเต้น
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมฮะเป็นไงครับประสบการณ์สั้นๆ
ดีค่ะ สนุกค่ะ
สนุกค่ะได้ความรู้ใหม่ด้วย
สนุกดีครับ
ได้ความรู้ใหม่ด้วยนะฮะนี่สำคัญเลยนะครับให้เห็นถึงฝีมือของคนไทยนี่คือวิจัยไทยคิดนะครับภารกิจเสร็จสิ้นในสัปดาห์นี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ